มื้อนี้ขออนุญาตไล่แค้นจากครูเปื่อย ส่งดวงวิญญาณให้คุณพ่อสมจิตลีโคกกลางค่ะ ลงมารับเอากองบุญกองกุศล ที่ญาติพี่น้องสุผู้สุคนได้สร้างน้ำและก็ทำบุญไปหา มื้อนี้คณะเจ้าภาพเฮาได้ร่วมจิตร่วมใจกัน ในครั้งนี้พร้อมทั้งพี่น้องบ้านลาดดำเนินเฮาสุผู้สุคน ค่ะเต็มใจพร้อมทำกันมาซอยการซอยงาน ในนามทีมงานคณะเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงโดยเฉพาะพ่อครัวแม่ครัว ผู้อยู่เบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระก็ขอให้มีความสุขความเจริญหลายๆค่ะมื้อนี้พี่น้องท่านมาเท่าใดให้ไหลกลับขึ้นไปหลายกว่าเก่าไหลกลับขึ้นไปจักร้อยเท่าล้านเท่าเงินเจ้าอังกระเป๋าผู้รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อสำหรับพ่อครัวแม่ครัวเฮาค่ะ
ดึงกันนะดึงอันตีขว้างดังบ่ตัว สามเทียพ่อโอเคโอเค
เสียงของเสียงกล่องเสียงทุบเสียงตะไล นั่นเป็นสัญญาณส่งไปหาคุณพ่อสมจิตลีโคกกลางว่าลูกเต้าญาติพี่น้องได้สั่งน้ำแล้วก็ทำบุญไปหาช่วงนี้อัญเชิญเอิ้นดวงวิญญาณคุณพ่อก่อนก็แล้วกันค่ะ เอาละฮะนี้ ฉันจึงได้เรียกเอิญ ดวงประเสริฐวิญญาณ พวกลูกหลานฟังและได้คิดอัน น้อยยำใด พวกลูกหลานได้ทำกองบุญไปหา แม่ตายไป ก็เป็นห่วง ดวงวิญญาณ สมจิตนั่นสิไปข้างอยู่วังใด แต่ก่อนใดพ่อแม่เอายังเบิดนอพอนอปรากฏคือ ดีหลายบ่ตายได้เห็นหน้าไปใส่มาเห็นเจ้าทั้งสองพ่อกับแม่ พ่อปานนี้หมื่นล้านคำกองได้อยู่เงิน ไปก็คิดให้เทียงคะนิ่งหำม่วนตองแน่เด้อ พ่อแม่เฮาทั้งสองก็อยู่ โด มนอเพียงเดี๋ยวนี้มรณะแล้วตายไปนอหมดมอ คิดฮอดหลานกระดอป่านนี้ไปอยู่ใส นี่ไหลพ่อแม่เจ้าภาพเอ้ยหรือว่าพ่อสมจิตของเรานั้นใด ไปตกอยู่เมืองนรกทรมานทนทุกข์อยู่อบายไทยนา ให้ฟุ้งกาให้ฝูงแมงซับกินสินตอน นอนนรกอูดเอาไฟไหม้ เมนจีล้น และบุญกุศลที่ลูกเต้าได้สร้างก่อนนอไปหา พ่อสมจิตมีโคกกลางของเฮาได้รับเอาหรือไม่ นี่ละพ่อสมจิตเอ้ยแสนอะไร ไล่แล้วอันแมวตายนี่จ้า พรากกันนอบาดนี้ บ่มี แล้วว่าสิเห็น และไผกันนี้บ่เว้นกำภาคพอมรณัง ถึงมันดาก็คือกันตั้งแต่วัน นอนเดือนมือ คนเราคือกันแท้โลกาใต้ตำแล้วแต่กำสร้างไว้ผู้ใดพอหากสิเห็นและไผกันนี้บ่เว้นอันเขาจากกันนี้อันนี้คือคุณพ่อสมจิตลีโคกลางของเฮาแม่ ตายไปแล้วตายเป็นผี เป็น แม่นซื่น ใจ ใจไปแล้วแม่นบ่คืนบาดว่าเพิ่นไปให้กันยังโอ้ ยามมา บาดว่าเพิ่นไปนา กันยังโอ้อันยามตาเอาเด นอ พอ สมจิตของหา บัดพอสมจิตของหา สิไปดาวเด้อดาวดิน ให้ไฟ ไหม้ อยู่บันได โอ้ยให้ไฟ ไหม้ อยู่ บันได ละพอ โอ้ย นี่นอ สาธุสาธุสาธุ มิฉะนั้นรัศมีจึงขออัญเชิญลูกคาเทพธิดาพรหมาเทวดากุกษัตริย์เทวดา องค์แก้วเนรมิตเมืองแก้วอันแล้วด้วยอาคมสุขทุกโศกวิเศษสู่อรหันตาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงไปบอกดวงวิญญาณของคุณพ่อสมจิตลี่โคกกลางเหมือนมือนี้ว่า ลูกหลาน คุณแม่ใครพร้อมทั้งญาติพี่น้องสุขูสุคนได้สั่งน้ำและกระทำบุญ อุปสมบทค่ะลูกชายคุณธนิชัยลี่โคกกลางในค่ำคืนนี้ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่งกุศลไปหาส่งพลาไปให้จงมารับเอาซะเด้อคุณพ่อสมจิตเด้อพ่อสมจิตเอ้ยขั้นเป็นดวงวิญญาณของคุณพ่อได้ตกกองทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อพ่อเด้อขั้นเป็นดวงวิญญาณของอีพ่อได้ตกกองสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อสมจิตลี่โคกกลางเด้อบาดนี้เด้อ มาพ่อสมจิตเอ้ยบอนได้มีความสุขให้พ่อนั้น ให้พ่อ นั้นไปอยู่ จักแสนปี จักล้านปีพุ่นเด้อพ่อเด้อ เด้อพ่อเด้อ บอนได้มี ความทุกข์เถิงหน้าที่อย่าไปพ่อนี่ละพ่อสมจิตเอ้ยรับขอแถมพรให้ เป็นปัจจัยดังบา สาธุสา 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 บุญกุศลเด้อส่วนนี้ ให้นำอยู่ สู่ สวรรค์ ให้นำอยู่ สู่สวรรค์ หันไม้ไม่ เว นา โอ้ยนาโอ้ยน้อย ลันนา เสียงปรบมือสวดๆเป็นกำลังใจคณะเจ้าภาพผู้สั่งน้ำและกระทำบุญในครั้งนี้ อันผู้มาซอยการซอยงานอีพ่ออีแม่ผู้ฟอนซอยบ่ว่าสิเป็นพ่อครัวแม่ครัว ด้านอาหารการกินทั้ง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอูปือแจ้วอีสานบุกเบิกครับ
อยู่ทั้งครัวค่ะมื้อนี้ขออำนวยอวยโชคอวยชัย
สำหรับคลิปนี้มาซอยงานหมู่อุปสมบท
ให้พี่ๆน้องๆผู้มาซอยการซอยงานก็ขอ
คุณธนิตชัยลีโคกลางครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ใดมารับชมก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
จงให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้พบพ้อแต่คนดีๆพบพ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ค่ะในการมาซอยการซอยงานของคุณแม่เจ้าภาพเฮาในค่ำคืนนี้
ให้ร่ำให้รวยแล้วก็โมทนาบุญนำสำหรับคลิปนี้พบพ้อกับอูปือแจ้วอีสานบุกเบิก
อำนวยอวยโชคอวยชัยเป็นไล่ล่ำลองอีกจังหนึ่งผลงานกลอน
กับรัศมีศิริวัลสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้พี่